จากจุดเริ่มต้นการก่อร่างมาเป็นโรงเรียนนายเรือเมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2433 ในขณะนั้นคือโรงเรียนสอนวิชาทหารเรือเป็นหน่วยขึ้นตรงกรมทหารเรือจากนั้นในปีพุทธศักราช 2438 กรมทหารเรือได้ขออัตราโรงเรียนนายเรือและโรงเรียนนายร้อยของทหารเรือเป็นครั้งแรกต่อมาเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2443 โรงเรียนนายเรือมีสถานที่ตั้งครั้งแรกอยู่ที่สวนนันทอุทยานโดยมีนาวาโทชัยเดลินสัญชาติเดนมาร์กเป็นผู้บังคับการโรงเรียนนายเรือคนแรกและใช้เรือหลวงมูรธาวสิสวัสดิ์เรือปืนชั้นเรือพาลีรั้งทวีปและเรือสุครีบคลองเมืองสำหรับฝึกหัดศึกษาต่อมาในปีพุทธศักราช 2443 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชวังเดิมกรุงธนบุรีให้เป็นที่ตั้งโรงเรียนนายเรือและในปีพุทธศักราช 2445 เริ่มทำการซ่อมแซมรักษาสิ่งปลูกสร้างโดยในขณะนั้นนักเรียนนายเรือจึงยังคงใช้พระตำหนักเดิมในสวนนันทอุทยานเป็นที่ตั้งโรงเรียนนายเรือแต่ด้วยอาคารคับแคบจึงขอย้ายข้ามฟากไปเรียนที่โรงเรียนสุนันทาลัยจนกระทั่งการซ่อมแซมพระราชวังเดิมเสร็จสิ้นในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2446 จึงย้ายโรงเรียนนายเรือมาตั้งอยู่ณพระราชวังเดิมเป็นการถาวรโดยมีพื้นที่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญในการสัญจรโดยบริเวณด้านหน้าพระราชวังเดิมเป็นท่าจอดเรือฝึกหัดของนักเรียนนายเรือได้เป็นอย่างดี โรงเรียนนายเรือพระราชวังเดิมในห้วงปีพุทธศักราช 2446 ถึงปีพุทธศักราช 2487 ในช่วงหลังปรับปรุงพระราชวังเดิมเป็นโรงเรียนนายเรือได้ใช้พื้นที่ภายในพระราชวังเดิมเป็นสถานที่เรียนที่พักและโรงอาหารโดยมีตำหนักกรมหมื่นบวรวิชัยชาญเป็นอาคาร2ชั้นข้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นตึกกรมยุทธศึกษาทหารเรือโดยชั้นล่างเป็นโรงอาหารของนักเรียนนายเรือชั้น2เป็นที่ทำการของกรมยุทธศึกษาทหารเรือในส่วนโรงเรียนอาคาร3ชั้นข้างตึกเก๋งพระปิ่นเป็นห้องเรียนสำหรับนักเรียนนายเรือโดยชั้นล่างเป็นห้องเรียนและชั้นบนของตึกเป็นโรงนอนจากตึกเรียนมองตรงไปเป็นวัดโมลีโลกยารามถัดมาทางซ้ายเป็นสระน้ำต่อมามีเรือนไม้ชั้นเดียวหรือที่เรียกว่าเรือนเขียวปลูกอยู่บนเนินดินติดกำแพงคือโรงพยาบาลของนักเรียนนายเรือต่อมาในช่วงการเสด็จพระราชดำเนินเปิดโรงเรียนในปีพุทธศักราช 2449 ได้ทำการถมสระน้ำริมกำแพงให้เป็นสนามฝึกหัดทำให้สนามเดิมกว้างขึ้นและดัดแปลงใช้ประโยชน์ท้องพระโรงพระราชวังเดิมเป็นห้องฝึกสอนและเป็นที่ประชุมของอาจารย์ส่วนพระตำหนักเก๋งพระปิ่นจัดเป็นที่ทำการของกรมยุทธศึกษาและกองแผนที่ทะเลในปีพุทธศักราช 2448 พลเรือตรีพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระยศในขณะนั้นรองผู้บัญชาการกรมทหารเรือทรงรับตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารเรืออีกตำแหน่งหนึ่งพระองค์ทรงมีจุดประสงค์อันแรงกล้าที่จะฝึกให้ทหารเรือไทยเดินเรือทะเลได้อย่างชาวต่างประเทศและสามารถทำการรบทางเรือได้เนื่องจากในอดีตประเทศไทยได้ว่าจ้างชาวต่างชาติมาเป็นผู้บังคับการเรือมาโดยตลอดพระองค์ได้แก้ไขปรับปรุงระเบียบการในโรงเรียนนายเรือทรงเป็นครูสอนนักเรียนนายเรือและริเริ่มการใช้ระบบการปกครองบังคับบัญชาตามระเบียบการปกครองในเรือรบคือการแบ่งให้นักเรียนชั้นสูงบังคับบัญชารองลงมานอกจากนี้ยังทรงจัดเพิ่มวิชาสำคัญสำหรับชาวเรือขึ้นเพื่อให้สำเร็จการศึกษาสามารถเดินเรือทางไกลในทะเลน้ำลึกได้คือวิชาดาราศาสตร์ตรีโกณมิติอุทกศาสตร์เดินเรือการเรือแผนที่เรขาคณิตพีชคณิตและภาษาอังกฤษในการจัดหลักสูตรใหม่ครั้งนี้ปรากฏว่าพลเรือโทพระยาราชวังสรรค์หรือศรีกมลนาวินซึ่งสอบไล่ได้แล้วแต่สมัครใจที่จะกลับเข้ามาเรียนหลักสูตรใหม่นี้เพียงคนเดียวจึงได้มีโอกาสเรียนกับพระองค์ตัวต่อตัวโดยใช้เวลาเพียง1 ปีจบหลักสูตรใหม่นี้และต่อมาพระองค์ทรงนำนักเรียนนายเรือออกฝึกภาคทะเลต่างประเทศโดยเรือหลวงมกุฎราชกุมารซึ่งเป็นการอวดธงราชนาวีในต่างประเทศเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และนับเป็นเกียรติแก่ทหารเรือไทยเพราะย่อมทราบกันทั่วไปว่าชาติที่เป็นเอกราชเท่านั้นจึงจะมีธงราชนาวีของตนเองได้ และต่อมาในวันอังคารที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดโรงเรียนนายเรือทรงเสด็จมาเปิดโรงเรียนนายเรือที่พระราชวังเดิมซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานลายพระราชหัตถเลขาในสมุดเยี่ยมโรงเรียนนายเรือความว่า เราจุฬาลงกรณ์ได้มาเปิดโรงเรียนนี้มีความปลื้มใจซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้วจะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้าจึงถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของกองทัพเรือที่ทำให้กองทัพเรือได้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศและกองทัพเรือจึงได้ถือเอาวันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นวันกองทัพเรือรวมถึงโรงเรียนนายเรือก็ถือเป็นวันสถาปนาโรงเรียนนายเรือ ครั้นในปีพุทธศักราช 2484 เกิดสงครามโลกครั้งที่สองโรงเรียนนายเรือพระราชวังเดิมได้รับผลกระทบจากการทิ้งระเบิดทางอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตร ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2487 โรงเรียนนายเรือจำเป็นต้องย้ายโรงเรียนเพื่อให้พ้นจากภัยดังกล่าวโดยย้ายไปเรียนอาคารชั่วคราวในสนามหน้าเรือนจำสถานีทหารเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีมีเนื้อที่ประมาณ 2-3 ไร่โดยปัจจุบันเป็นอาคารของกองการฝึกกองเรือยุทธการซึ่งอาคารเรียนและโรงนอนเป็นเรือนไม้ชั่วคราวชั้นเดียวยกพื้นสูงประมาณเมตรเศษใช้เวลาในการศึกษาอาคารชั่วคราวดังกล่าวระหว่างเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2487 ถึงเดือนสิงหาคม 2489 ระยะเวลา 3 ปีเศษหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติแล้วแต่ทางกองทัพเรือยังไม่ย้ายโรงเรียนนายเรือพระราชวังเดิมเพราะมีแผนการที่จะปรับปรุงพระราชวังเดิมให้เป็นที่ทำการกองทัพเรือและจะมีความต้องการที่ย้ายโรงเรียนนายเรือไปอยู่ที่สถานที่ตั้งขึ้นใหม่ โดยระหว่างเดือนสิงหาคม 2489 ถึงเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2495 ระยะเวลา 6 ปีเศษได้ย้ายโรงเรียนนายเรือไปอยู่ตำบลเกร็ดแก้วอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแต่ด้วยพื้นที่เกร็ดแก้วเกิดไข้มาลาเรียระบาดและขาดแคลนครูอาจารย์ที่สอนนักเรียนในเรือเพราะด้วยการคมนาคมไม่สะดวกจึงทำให้กองทัพเรือต้องตัดสินใจย้ายโรงเรียนในเรืออีกครั้งหนึ่ง จนในวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2495 กระทรวงกลาโหมอนุมัติให้ย้ายโรงเรียนในเรือจากตำบลเกร็ดแก้วจังหวัดชลบุรีมาตั้งอยู่ที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือจังหวัดสมุทรปราการและย้ายโรงเรียนชุมพลทหารเรือไปอยู่เกร็ดแก้วแทนโดยเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2495 โรงเรียนในเรือได้ย้ายสถานที่ตั้งแห่งใหม่ และเปิดการศึกษาณปากน้ำเจ้าพระยาตำบลบางเมืองจังหวัดสมุทรปราการมีเนื้อที่ 137 ไร่ซึ่งที่ตั้งโรงเรียนในเรือเคยเป็นที่ตั้งป้อมเสือซ่อนเล็บสร้างในปีพุทธศักราช 2391 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 แรกเริ่มการศึกษาในห้วงเวลาที่ย้ายที่ตั้งมาใหม่อาคารเรียนยังใช้อาคารเรียนเดิมของโรงเรียนชุมพลทหารเรือในสมัยนั้นโรงเรียนในเรือที่ปากน้ำสมุทรปราการยังไม่ได้เรียกโรงเรียนในเรือปากน้ำแต่เรียกว่าโรงเรียนในเรือป้อมเสือซ่อนเล็บส่วนการเรียกว่าโรงเรียนเล้าไก่เนื่องจากสภาพอากาศเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวคล้ายเล้าไก่จึงเรียกชื่อเล่นติดปากที่นักเรียนในเรือเรียกกันเอง ในยุคสมัยนั้นอาคารเรียนอาคารนอนและส่วนบัญชาการยังเป็นเรือนไม้ต่อมาในปีพุทธศักราช 2506 กองทัพเรืออนุมัติให้โรงเรียนในเรือที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการเป็นที่ตั้งโรงเรียนเป็นการถาวรแล้วจึงได้มีการก่อสร้างอาคารต่างๆเพื่อรองรับการศึกษาเล่าเรียนของนักเรียนในเรือโดยเริ่มการก่อสร้างตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนในสมัยพลเรือเอกสวัสดิ์ภูติอนันต์เป็นผู้บัญชาการทหารเรือต่อมาในวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 มีพิธีวางศิลาฤกษ์และเปิดอาคารเรียนใหม่หลังแรกของโรงเรียนในเรือปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ นับตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2449 จนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 115 ปี โรงเรียนในเรือได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่องราวได้แก่ที่ตั้งของโรงเรียนในเรือ หลักสูตรการศึกษาเป็นต้น แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย คือวัตถุประสงค์ของการตั้งโรงเรียนในเรือ โดยเป็นแหล่งผลิตนายทหารเรือที่เป็นรากแก้วของกองทัพเรือ ซึ่งโรงเรียนในเรือได้สร้างนักเรียนในเรือที่มีคุณภาพมารุ่นแล้วรุ่นเล่า และเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ที่ลูกสามสมอทุกนายล้วนยังจดจำได้ถึงชีวิตในรั้วอันเป็นที่รักแห่งนี้
จงพร้อมเพรียงอยู่เถิดสหาย ชีวิตเราวายเพื่อราชนาวี